สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ เป็นช่วงทำงาน วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ มารับซื้อปาล์มข้าเจ้านะครับ วันนี้ นี่ครับ กำลังเดินหาว่าจะมีเยอะไหม ก็แทงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ถึงหนึ่งรถ น่าจะมีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ทลายใหญ่ไหมนะครับ นี่นะครับ ทลายไม่ค่อยใหญ่ สุกเต็มที่ ข้าเจ้าไม่ตัด โอ้ ต้นนี้มีสามทลาย ทลายไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หาเลาะดูนะครับ ในสวนก็มีงัวคือเก่า ช่วงนี้ปาล์มถูกนะครับ กิโลละ 3 บาท เก็บเอาทุกเม็ด <laughs> ก็จะเอาขึ้นใส่รถเข็นแล้วก็เดินไปอย่างนี้นะครับ ทุ่นแรงนิดนึง ไม่ต้องแบกนะครับ ก็เป็นปาล์มร่วงต้องเก็บใส่เข่งนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ว่ามันจะร่วงไหม ขวบนี้น่าจะร่วงหมดทุกต้นนะครับที่สุก นี่ครับ ไว้หั่นละ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ อันนี้ไม่ร่วงนะ ร่วงอยู่ แต่ร่วงไม่เยอะนะครับ ทางใบก็เก็บให้ข้าเจ้านะครับ เก็บไว้เป็นกองเป็นกอง เป็นปุ๋ยเคมีอย่างดีครับ นี่แบบนี้นะครับ เอา เอา คนตัดเป็นอะไรครับ เอาไปยังก็บ่ไป ย่านงัว โอ้ย ตาย คนตัดปาล์มย่านงัว ไป ไป สิพาไป <laughs> งัวเหลียวเบิ่งหน้ากะถอย <laughs> มา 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 มาพี่ นี่ต้นนี้สุกนะครับ มีแต่งัวตัวสิย่านเฮา นั่น อันนี้สุกนะครับ แต่สุกแบบสุกมากนะครับ 1000% แล้วสุก โอ้ อารมณ์ดีเลยวะ มีทลายเดียว งัวหน่อย ตอนนี้ก็เดินลงมาโซนด้านล่างนะครับ ปาล์มไม่ค่อยออกนะครับ ทลายยังไม่เยอะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณเข่งหนึ่งนะครับ อยู่ในรถเข็นของเรา ก็เดินลงมาโซนด้านล่างนะครับ ว่าจะเยอะไหม มีแต่ร่วงกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลส่วนนี้ ผมซื้อกิโลละ 1 บาท 50 นะครับ ผมไปขาย 3 บาทก็ได้ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ นี่ครับ ทลายตัวนั้นก็มีเยอะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันว่าจะได้กี่กิโลส่วนนี้ ตอนนี้ก็เอาออกมาชั่งพี่น้อง ได้ล้อหนึ่ง <laughs> เข็น ต่อ ต่อ ต่อครับ โอ้ นี่ครับ มันเน่า ค่อนข้างจะเน่าแล้ว นี่ เราก็จะชั่งเลย โอ้ย เอา อันนี้ชั่งเรียบร้อยนะครับ นี่ เข่งที่แล้วได้ 80 โลครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อครับ ไปเฮา ไปต่อ ถืกมดดำกัด มดดำมันอยู่นำปาล์ม นี่ มดดำตัวใหญ่ๆ นี่ครับ มันอยู่นำปาล์มที่มันเน่า พอเฮาไปจับมันก็แตกใส่เฮานะ ได้ล้อละ 80 สองล้อ น่าจะได้ 100 กว่าโลครับ แล้วก็สิได้ย้ายไปสวนอื่นนะครับ ช่วงนี้ปาล์มก็เริ่มหมดแล้วครับ นี่ อาจจะเป็นช่วงพัก อันนี้ก็สุกจนเน่าแล้วพี่น้อง นี่สุกแฮง โอเคครับ สวนนี้น่าจะบ่เกิน 300 โลหรอกครับ สามทะลาย เน่า มดกัด เสียดาย ลูกร่วง บ่แม่นทองคำ นี่ ร่วง เม็ดใหญ่อยู่เด้ครับ นี่ อันนี้จะเป็นรถที่สองนะครับ กำลังเข็นออกมา รถแรก 80 นะครับ รถนี้บ่รู้ว่าสิจักกิโล เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกัน นี่รถดำ เออ ดำ เอา ยก อึบ เอาซะอีก เพิ่ง 40
อีกบ่
ครับ บ่ได้ดอก ได้ 50 แล้ว พอ พอ 50 แล้ว ได้ 50 โล รถนี่ แต่ว่าเหลืออีกสองทะลายนะ เอาไว้ก่อน รอรอบหน้า ไป หนึ่ง สอง เนี่ย อี เน่า คว่ำเลย เอา อีหยังอะ <laughs> โอ้ เก่งแตกดาก <laughs> เย็ด ได้มีชูสี <laughs> เมื่อกี้จักโลก็ เออ 50 โอ้ย ไป อันนี้เอาลงไว้ก่อน ออกมาทางนี้ เออ โอเค ไปเอาอีกก่อน โอ้ ได้หลายอยู่เด้อครับ เน่าๆ นี่ <laughs> ได้ 130 โลแหละ ต้นนี้นะครับ รอเอาเข่งตรง โอ้ย มึงบอกว่าปาล์มกูบ่สุก นี่เอาแบบนี้ไป เอาตรง เอาตรงให้เบิ่งดู ตรงไหน เอาโลด นี่ ตัดอันซุมมัน อันนี้ก่อนนี่ เออ โย่ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ แข็งแรงเหรอวะ ไปฟิตมาแล้วเสียวะ นี่ไป โอ้ คันผู้สาวอุ้มได้ทีละสามครับ โอ้ โอ้ เอาอันนี้ก็สุกเด้ครับ เฮ้ย เอาแต่ตรงก่อน เดี๋ยวเอาแต่ตรงก่อนก็ได้ รู้จักบ่ตรงๆ อ่ะ อีหยังตรงๆ อ่ะ <laughs> โอ้ อุ้มได้เว้ย บ่ธรรมดา เอา ย้อนแสงจักหน่อย นี่ <laughs> ปาล์มบ่สุก นี่ มันมักแบบนี้ เอาพี่ครับ ยก ยก เดี๋ยวไปขับรถดำมาก่อน <laughs> นี่รถดำมาแล้ว นี่ครับ ก็ตัดใส่เข่งคือเก่าเลยครับ เพราะว่าอันไหนมันร่วง มันสุกอะ เอาไปขายรถนะครับ จักบ่รู้ว่าเขาเอาบ่เอา เอาใส่รถไปแล้วก็ไปฮอดเขาเจ้าก็เคลียร์ลงคือเก่า 60 อ่ะ เรียบร้อย ได้ห้าเข่ง ห้าเข่ง อัน จักโล โอ้ ได้ 200 กว่าโลอยู่ นี่ครับ หนักย้อนเน่าแล้วเบิ่งทรง นี่ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็สิเคลื่อนไปสวนใหม่ มื้อนี้ก็สิได้พ้อแต่ของเน่าๆ มานำหมอรีบบ่หมานเลย <laughs> พ้อแต่ของเน่า โอเคครับ